นิยายเรื่อง อ้อนรักพยัคฆา ผู้เขียน สัตบงกช นิยายเรื่องนี้สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติ พ.ศ. 2537 แฟมิลี่มาร์ท สวัสดีค่ะ เสียงเอ่ยคำต้อนรับประจำร้านดังขึ้นอย่างขยันขันแข็ง ก้อยเด็กพาร์ทไทม์ร่างบางผู้อายุน้อยสุดในร้าน เอ่ยแซวเมื่อเห็นว่าเป็นรุ่นพี่ อ้าวพี่นัท แหมขยันจังมาก่อนเวลาทุกทีเลย ขวัญมนัสพยักหน้ายิ้มยิ้ม นึกไปถึงรถเมล์สาย71คันเล็กแล้วกัดฟันตอบ ไม่หรอกก้อย รถมันมาโคตรเร็วนะวันนี้ เลยมาเช้าเป็นพิเศษ พี่มิกล่ะ เอ่ยถามพร้อมเดินไปข้างเคาน์เตอร์เพื่อลงเวลาและนับสิ่งมีค่าติดตัวก่อนเข้างาน อยู่ข้างในจ้ะ ก้อยตอบตรวจนับของมีค่าในกระเป๋าของรุ่นพี่ หญิงสาวพยักหน้ารับเมื่อเสร็จจึงผละไปหลังสต็อก แต่ยังไม่ทันผลักประตูเข้าไป ร่างทอมบอยสูงใหญ่ก็เปิดสวนออกมาเสียก่อน พร้อมทักเสียงทุ้มนุ่มเป็นมิตร อ้าวนัท มาเร็วเหมือนเดิมเลยนะ ขยันขยันแบบนี้ใครได้เป็นแฟนคงรักตายเลย เอ่ยแซวรุ่นน้องคนสนิทซึ่งอยู่ทำงานด้วยกันมาหลายปี ขวัญมนัสมองพี่มิกทำเสียงเห่ออย่างโนสนโนแคร์ ตอบเสียงสูง ตอนนี้แฟนในอนาคตมันคงยังเป็นไข่ที่กำลังรอผสมอสุจิ เพราะงั้นอย่าไปพูดถึงให้เสียอารมณ์นัทเลยดีกว่า โสดต่อยาวๆไปค่ะ เบนายังไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นัก ตอนนี้แค่มีชีวิตทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียน ส่งกลับบ้านนอกก็เล่นเอาหัวหมุนไปหลายตลบแล้ว แฟนเทวดาเจ้าขาอย่าเพิ่งส่งมันมาจะดีกว่าค่ะ ใครจะไปรู้ล่ะพี่นัท ของแบบนี้มันไม่มีอะไรแน่นอน ไม่เคยได้ยินหรือไง เกลียดอะไรได้อย่างนั้น ระวังเถอะจะเจอแบบไม่รู้ตัว ก้อยเอ่ยสวนให้ ขวัญมนัสยกมือทั้งสองขึ้นระหว่างอกเป็นเชิงห้ามปราม หยุดเลยนะ ทุกคนห้ามแซวเรื่องนี้อีก ตอนนี้ผู้ชายขอละไว้ในฐานะอาหารตาเท่านั้นค่ะ จบนะ ตัดบทแค่นั้นก็สะบัดบ๊อบใส่ทั้งสอง เข้าหลังสต็อกทันที มัวเสียเวลากับเรื่องไร้สาระ สู้เอาเวลาไปคิดหาเงินเข้ากระเป๋ายังมีประโยชน์มากกว่า นึกถึงประโยคที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ จากประสบการณ์ของคนรอบตัว เธอว่าอย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงดีกว่า ภาคตะวันออกเฉียงใต้ชายแดนอำเภอกันทรลักษ์ ท่ามกลางความมืดมิด มีเพียงแสงเดือนแสงดาวกับความเงียบสงัด ปรากฏเสียงทุ้มห้าวกังวานแต่เคร่งเครียด เอ่ยแผ่วเบาเตือนพลทหารใต้บัญชาสองนายให้คอยระวัง เพราะชายแดนอำเภอกันทรลักษ์อยู่ตรงข้ามจังหวัดพระวิหารของกัมพูชา ช่องตะเท่าเป็นพื้นที่ทอดกิ่วของเทือกเขาพนมดงรัก ช่องเขานี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถือเป็นทางเท้าใช้สัญจรไปมาหาสู่กัน จัดเป็นพื้นที่อันตรายจากทุ่นระเบิด แม้ในปัจจุบันจะมีการเก็บกู้ไปบ้างแล้วก็ตาม บวกกับขณะนี้มีเหตุการณ์พิพาทกันกรณีเขาพระวิหาร จึงยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษทั้งจากทุ่นระเบิดและฝ่ายเพื่อนบ้าน ร่างใหญ่ส่งสัญญาณให้คนทั้งสองเบาการเคลื่อนไหวลง เพราะได้ยินเสียงบางอย่างดังแว่วมาทางทิศตรงข้าม มือใหญ่ยกขึ้นทำสัญลักษณ์ให้ชุดระวังป้องกันทำหน้าที่ นายทหารสองนายวิ่งฝ่าดงไม้ไปด้านหน้าห่างจากผบ.ลว.ไปราวๆ2 เมตร พร้อมแยกกันหาจุดอำพรางกาย ก่อนนายทหารหนึ่งในนั้นจะยกกล้องอินฟราเรดมองไปทางที่ราบโล่งด้านล่าง แม้ที่พวกเขาอยู่จะเป็นแค่เนินเตี้ย แต่ถือว่าสูงกว่าด้านล่างไม่น้อยทำให้สามารถมองเห็นเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจน นายทหารส่งสัญญาณเรียกหาผบ.ลว.ผู้ทำหน้าที่ระวังหลังทันที เป็นไงจ่า ปุริม เอ่ยถามจ่าสิบเอกผู้รับหน้าที่เป็นชุดระวังป้องกัน พร้อมกับรับกล้องมาส่องบ้าง ผมว่าฝ่ายนั้นล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเรา เอาไงดีครับท่าน คอยดูทีท่าพวกมันไปก่อนว่าจะมาไม้ไหน เรามาลาดตระเวนเพื่อดูภูมิศาสตร์ต้องเลี่ยงการปะทะกันให้มากที่สุด ชายหนุ่มส่งสัญญาณเรียกนายทหารอีกคนที่อยู่ไม่ไกลกันนักให้มารวมกลุ่ม เอาไงดีครับท่าน นายทหารที่มาสมทบเอ่ยถาม รอเฝ้าสังเกตการดูสักพัก จ่าพลไปลาดตระเวนทางทิศเหนือ ส่วนจ่านันไปทางใต้ ดูรอบๆนี้ให้ละเอียดจดบันทึกจำนวนฝ่ายตรงข้าม แล้วคาดการณ์ความน่าจะเป็นว่าฝ่ายนั้นจะทำอะไร เที่ยงคืนมาเจอกันที่นี่แล้วค่อยกลับแคมป์ นายทหารทั้งสองต่างแยกย้ายกันทำหน้าที่อย่างเงียบกริบแต่ว่องไว ส่วนปุริมหรือพันเอกปุริมกวินทรา ได้ชื่อเรื่องการอำพรางและความเงียบระหว่างปฏิบัติหน้าที่ แต่ก็ใช่ว่าชายหนุ่มจะไม่เคยบ้าเลือด ทุกคนที่เคยอาสาไปร่วมรบต่างแดน ต่างรู้วีรกรรมของคนหน้านิ่งดีว่าบทจะเดือดนั้นโหดได้มากขนาดไหน ชายหนุ่มเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของพลโทคมกฤชกับนางวันทา ซึ่งปัจจุบันทั้งสองได้หย่าขาดจากกัน โดยนางวันทาย้ายไปอยู่ต่างประเทศและจะกลับมาเยี่ยมเขาทุกปี ปุริมเติบโตมาด้วยการเลี้ยงดูของพลโทผู้เป็นบิดา ท่านเป็นคนเคร่งครัดในระเบียบวินัยตามวิสัยของทหาร ทั้งยังเป็นทหารที่ใช้ความสามารถในการไต่เต้า ทุกอย่างที่เป็นปุริมวันนี้จึงล้วนซึมซับมาจากผู้เป็นบิดา ทุกคนที่อยู่รอบกายต่างรู้กันดีในเรื่องนี้จึงไม่ยากเลยในวัยเพียง30เศษก็ขึ้นเป็นพันเอก ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแบบก้าวกระโดด งานในความรับผิดชอบ 98% ไม่เคยพลาด ผิดจากเรื่องส่วนตัวที่นับว่าล้มเหลวจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด เที่ยงคืน 15 นาทีทุกคนกลับมายังที่นัดหมาย เมื่อตรวจเช็คความเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จ ปุริมจึงนำลูกทีมกลับแคมป์ชั่วคราว อยู่ห่างออกไปประมาณครึ่งกิโลโดยมีทหารอีก4นายคอยประจำการอยู่ พวกเขาจะได้ผลัดเวรกันพักเอาแรง พรุ่งนี้เมื่อแสงแรกของอรุณมาถึง หน่วยลาดตระเวนหาข่าวสังกัดที่1โดยมีพันเอกปุริมรับหน้าที่เป็นผบ.ลว.พิเศษ จะตรงกลับฐานทัพทันที หลังจากออกลาดตระเวนมา3วัน3คืนเพื่อเก็บข้อมูลทางภูมิศาสตร์และสังเกตการณ์ระหว่างชายแดน ปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว